แห้งก็จุ่มน้ำก่อนแห้งจุ่มน้ำก่อนแห้งจุ่มน้ำก่อนพี่ดับไปก่อนนะ โป้งอยู่ข้างในสี่นิ้วข้างนอก
ดู
บีบขึ้นมาอ่ะพี่ทำให้ดูก่อนบีบแต่ไม่แรงนะแล้วก็ค่อยๆลูบขึ้นค่อยๆลูบขึ้นอ่ะลองดูถูกแล้วถูกแล้วจุ่มน้ำก่อนสูงแล้วนะค่อยๆเริ่มสูงแล้ว
บีบนะบีบ อ่าโอเคโอเค
ทีละนิดทีละนิดอ่าเหมือนเราบีบมันบางนะครับ เอาพอก่อนพอก่อน
หยุด stop stop
นี่ก็ตรงนี้ อ่ะมันจะได้เป็นคอตรงนี้เข้าไปนะ
อืม
ค่อยๆเบาๆจุ่มน้ำก่อนจุ่มน้ำก่อน
ปั้นหรือยังลูก
ยัง
บีบเออ
โอเคโอเคค่อยๆบีบเข้าไปเรื่อยๆบีบเข้าไปเรื่อย
นั่นแหละ
อ่ะพอก่อน
อ่ะพอค่ะ
โอเคทีนี้พี่ดึงคอขึ้นให้เราก็จะกดปากลงมา มานิ้วชี้ คว่ำลงมา
นั่นแหละกดกด
โอเคครับมาทีนี้เราก็จะทำปากมาแล้วนะ
เออ
เหยียบไม้ให้พี่หน่อย
เหยียบไม้เหยียบ
งัดขึ้นอ่างัดขึ้นนะงัดขึ้นงัดขึ้น งัดขึ้นอ่างัดจากปลายขึ้นมาเอาปลายขึ้นมาอ่าโอเค นี่นี่นี่หักนิ้วอย่างนี้อ่ะดูมือพี่นะหักนี้ขึ้นมา
หักขึ้นมานะหักขึ้นเออถูกต้อง
อ่าอ่าหักขึ้นอ่าหักขึ้นหักขึ้น อ่ามา
อืม
อันหนึ่งโอเคอ้าวโอเคครับทีนี้
เก่งมากโอ้ยเหมือนเลย
อันนี้ โอเคครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกดลงไปให้เป็นรูลึกลงไป
ตามนั่นแหละ เออดีมากอะจมจมแห้งแล้ว
จุ่มน้ำก่อนจุ่มน้ำก่อน เหมือนเดิมเหมือนเดิมอีกนิดนึงโอเคแล้วเดี๋ยวจะดึงขึ้นแล้ว
อืม
อ้าวพอ ทีนี้พี่ทำให้ดูก่อนเราจะดึงขึ้นนะ นิ้วโป้งเราจะอยู่ข้างใน
ให้อีก
อ่ะดีโอเคเนี่ยสูงแล้วนะสูงแล้วเอาใหม่ใหม่ใหม่
อืม
แรงกว่านี้นี้นิดนึงแรงกว่าเดิมนิดนึง เองเลยดันเองเลย ดันเองเลยอ่าดันเองเลยอ่าดันเอาอ่าดันเลยดันเลยอ่าก่อน
ดันมินมินพุชเอาได้ อืม
พอก่อนจุ่มน้ำก่อน ทีนี้ก็เอาตรงนี้ให้มันเรียบหน่อยตรงกลางเนี่ยให้มันเรียบนิ้วโป้งเราได้ไหมอ่าค่อยๆค่อยๆให้มันเรียบ โอเคพอ อ่ะทีนี้ เราก็จะทำ ปากมันแล้วนะ
เหยียบ
โอเคไป
สักเลยแรงๆหน่อยค่ะ
โอเคทีนี้ก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอามือออกก่อนนิ้วออกนิ้วออกนิ้วออกตรงข้ามกัน
มินดูมินดู
ตรงข้ามกันนะตรงนี้ บนบนอย่างเดียว อ่าค่อยๆค่อยๆกดลงไปนิดนึงก็ได้ อ้าวพอ โอเค อ้าวโอเคครับทีนี้
โอเค
มาภาพลายก่อน มาข้างบนก่อนก็ได้โอเคค่อยๆนะช้าๆพี่ช่วยพี่ช่วย โอเคอ่ะข้างล่างอีกอันหนึ่งไหม
อ่ะอีกอันหนึ่งเนาะเออ
อ่ะค่อยๆมาพี่ช่วย
สองลาย เออนั่นแหละ
โอเคมาอ่า
โอเค
โอเคครับเก่งแล้วเก่งแล้ว
มินมินสบายเหรอ
ดึงอย่างนี้นิดนึง
อ่า
เอามาพี่รับให้ปล่อยได้เลย